สวัสดีค่ะ ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจประจำวันนี้ค่ะ 7 ประเด็นหลังจบเกมศึกแดงเดือด ประเด็นที่ 1 โอเล่ยังคงไม่สามารถเก็บ 3 แต้มจากบิ๊กซิกได้ ในฤดูกาลนี้แมนยูไนเต็ดได้ลงเตะกับทีมบิ๊กซิกที่เหลืออีก 5 ทีมแล้ว และไม่สามารถเก็บชัยชนะได้แม้แต่หนเดียว แบ่งเป็นแพ้ 2 ครั้งให้กับท็อตแนมและอาร์เซนอลและเสมอ 3 แต่ก็ยังไม่เพียงพอให้พวกเขารั้งจ่าฝูงอยู่ดังเดิม ประเด็นที่ 2 บรูโน่คนเดิมหายไปไหน ตั้งแต่เข้าเดือนมกราคมมาก็ดูเหมือนว่าฟอร์มการเล่นของแฟร์นันด์ที่เคยเป็นเสมือนหัวใจหลักที่คอยขับเคลื่อนทีม จะดู drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมนี้ที่เขามีเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลที่สำเร็จเพียง 58.1%เท่านั้น น้อยที่สุดในสนาม ประเด็นที่ 3 ชอ ผู้ปิดทองหลังพระ อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยในเกมนี้ ลุคชอ แม้จะไม่โดดเด่นในเกมรุกหรือมีการครอสบอลที่แม่นยำเท่าเตลลิส แต่ยามที่ทีมต้องการเน้นรับเพื่อสวนกลับเขาก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย อย่างในเกมนี้เขาก็เอาเทรนต์อยู่หมัดด้วยเปอร์เซ็นต์การเข้าปะทะ 100% แย่งบอลคืนมาได้ 8 ครั้ง และจ่ายบอลเข้าเป้า 81% ประเด็นที่ 4 แรดฟอร์ด ปรับทัศนคติด่วน สไตล์การเล่นของมาคัส แรดฟอร์ดในศึกแดงเดือดครั้งนี้ การพยายามที่จะพาบอลไปเองในหลาย ๆ ครั้ง มันดูขัดหูขัดตาเสียเหลือเกิน บางจังหวะที่ควรจ่ายก็ไม่ยอมจ่าย โดยเฉพาะจังหวะที่ได้สวนกลับเร็วขึ้น มาถึงหน้าเขตโทษเอดิสันคาวานี่ วิ่งทำทางรอให้อยู่แล้ว แต่เจ้าตัวไม่จ่าย ดันเลี้ยงกระชากออกทางขวาไปเรื่อย ๆ จนหมดลุ้นซะอย่างนั้น ทั้งที่จังหวะนี้สามารถเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้เลย เพราะกองหลังหงแดงลงมากันแทบไม่ทันแล้ว ประเด็นที่ 5 แนวรับแจ่มทั้งคู่ นัดนี้ต้องชื่นชมกองหลังของทั้งสองทีมว่าเล่นกันได้ดีสุดๆ ของฝั่งลิเวอร์พูลขอเลือกชมเป็นฟาบินโญกับจอร์แดนแฮนเดอร์สัน คู่เซนเตอร์ที่ความจริงแล้วเป็นนักเตะตำแหน่งกองกลาง แต่กลับประสานงานในเกมรับได้อย่างลงตัว ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์ไม่น้อย เพราะว่าโอเล่กุนนาร์โซชาเลือกส่งวิกตอร์ ลินเดเลิฟลงตัวจริงแทนเอริกไบยี่ที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น จนทำให้หลายคนเป็นกังวลว่าจะเอาแนวรุกหงแดงอยู่หรือไม่ ซึ่งปรากฏว่าลินเดเลิฟประสานงานกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้อย่างดีเยี่ยม ช่วยกันบล็อก ช่วยกันสกัด ช่วยกันดวลลูกกลางอากาศจนทำให้ทีมคว้า1แต้มกลับออกไปจากถิ่นแอนฟิลด์ได้สำเร็จ ประเด็นที่ 6 จบไม่คมทั้ง2ทีม 3 ประสานแนวรุกของลิเวอร์พูลถือว่าประสานงานกันน้อยมากๆในเกมนี้ แต่พอมีโอกาสทองก็จบสกอร์กันไม่ได้เอง โดยเฉพาะโรเบโต เฟอร์มิโนกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่มีโอกาสยิงได้ในเขตโทษ แต่ก็ยิงเบาหรือหลุดกรอบออกไปเอง ขณะที่ซาดิโอมาเน่ก็โดนอารอนวันบิสซากาตามติดตลอดทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ส่วนฝั่งปีศาจแดง 2 จังหวะที่ลุคชอผ่านบอลให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสยิงนั้น สมควรได้ประตูอย่างมาก แต่ก็ต้องให้เครดิตอลิสันเบเกอร์ด้วย ที่ปฏิกิริยาดีใช้ขาเซฟไว้ได้ ส่วนจังหวะที่วันบิสซาก้าผ่านบอลให้ปอบ็อกบาซัดเน้นๆ ก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้ อาจจะเลือกยิงไปมุมใดมุมหนึ่ง ไม่ใช่ยิงตรงตัวโกลแบบนั้น ประเด็นที่ 7 ผีเสมอไม่เสียหายมาก จากผลเสมอในนัดนี้ทำให้ทั้งสองทีมแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บเพิ่มเป็น 37 คะแนน นำเป็นจ่าฝูงต่อไป แต่ก็ต้องระวังให้ดีเพราะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ไล่ขึ้นมาเป็นอันดับ 2 มี 35 คะแนน ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องรักษาความคงเส้นคงวา ถ้าแผ่วเมื่อไหร่โดนแซงได้ง่ายๆ แน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ